สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆศิษย์ฮิตาชิครับผม สวัสดีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับ วันนี้ตีปลาหรือว่ากวาดปลา ทั้งหมดสิบห้าไร่ สิบห้าไร่ ยังอยู่ที่เขตอำเภอเคียนซาเหมือนเดิมครับ วันที่ ยี่สิบห้า ต่อยี่สิบสี่ครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ขอขอบคุณก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี ทั้งหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับ กวาดป่า แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความร้อนของรถแมคโคร อาการความร้อน น้องๆหลายๆท่านนะครับ หรือว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเจอเคยเจอครับ อาการหลักๆก็ก็จะมีอยู่ ไม่กี่อย่างครับ สองสามอย่าง ประเด็นไอ้หลักๆเลยที่ว่าส่วนมากจะเจอกันนะครับ ส่วนมากที่จะเจอเลย ถ้าร้อนก็มันจะเกี่ยวกับหม้อน้ำตัน แผงกั้นหม้อน้ำรังผึ้งตันนะครับ ก็เป่าก็จะหาย ประเด็นหลักๆครับ หรือว่า หม้อน้ำด้านข้างใน เกิดการอุดตันเนื่องจากว่าเป็น หินปูนตกตะกอน ใช้ใช้งานหลายๆปีครับก็มันจะเกิดการ หินปูนเกาะ รูด้านในก็จะอุดตันนะครับ แบบนั้นก็ถ้าช่างถอดออกมาผ่าหม้อน้ำ ล้างอัด ฉีดล้าง ก็หาย ประเด็นหลักๆครับ ประเด็นรอง แต่บางคนอาจจะไม่เคยเจอ หรือช่างบางคนอาจจะไม่เคยเจอครับ หรือว่านึกไม่ถึงครับประเด็นรองครับ แต่ก็เป็นไปได้นะครับผมเคยเจอมาแล้ว จากประสบการณ์ที่ผมได้ขับรถมา ยี่สิบกว่าปีครับก็เกือบสามสิบเกือบสามสิบแล้วครับ ยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบแล้ว คือหม้อน้ำ นะครับ หม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำ ก็มีส่วนทำความร้อนได้ครับเกิดการความร้อนได้ ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ ผมได้เจอมาแล้วครับกับประสบการณ์ของผมเจอมาแล้ว เจอจากรุ่นของ สมิทโม ร้อย น่าจะเป็นร้อยสิบเอ้ยร้อยยี่สิบครับ รุ่นก่อนรุ่น control ยาวครับ ผมใช้ไปใช้ไป เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน เช็คนู้นก็ไม่หายเช็คนี้ก็ไม่หายหม้อน้ำก็เป่าแล้วครับ หม้อน้ำก็เป่าแล้ว เอ่อ ถอดให้ช่างไปล้างด้านในก็ไม่หาย ก็ไม่หาย ทีนี้ มีผู้มีประสบการณ์อยู่คนหนึ่ง เขาเคยเจอ เขาได้บอกผมว่า ฝาหม้อน้ำ เคยเปลี่ยนไหมผมบอกไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนทีผมว่านะผมบอกยังไม่เปลี่ยนเขาว่างั้นลองเปลี่ยนฝาหม้อน้ำดู เพราะว่า ฝาหม้อน้ำ เวลาเราใช้มากๆนะครับ ใช้นานๆเข้าไปใช่ไหมมันอยู่จะอยู่ด้านในตลอดอยู่ในน้ำมันจะเกิดการแข็ง แข็งตัวของสปริง ครับ มันจะเกิดการแข็งตัวของสปริง ทีนี้ความร้อน พอแข็งตัวของสปริง ความร้อนไม่ไม่ ไม่แรงไม่สุดเกินครับความร้อน ไม่สุดเกิน ฝาหม้อน้ำก็มันจะมันมันก็มันจะจะไม่เปิดออกออกมันไม่มันไม่เปิดนะครับมันไม่เปิดไปหาหม้อพักนะครับ มันจะไม่เปิด อ่าตามระบบเวียนของน้ำไปหาหม้อพัก ปกติแล้วนะครับฝาหม้อน้ำพอความร้อนขึ้นปุ๊บ สปริงความร้อนมันจะดีดขึ้นแล้วมันก็จะดูดน้ำจากหม้อพักออกไป อ่าเอาความร้อนออกไปดูดน้ำความเย็นจากหม้อพักเข้าไปแทนที่ครับ มันก็ มีส่วนจริงๆเลยครับตัวนี้จริงๆเลยครับ ถ้าสปริงแข็งมันจะไม่เปิดให้น้ำความร้อนด้านใน ออกมาได้ครับ ร้อนสุดๆถึงจะเปิด ร้อนสุดๆถึงจะเปิด ร้อนเหมือนว่าเกยันเลย มันก็จะเปิด แต่ถ้าฝาหม้อน้ำ ปกติครับมันก็จะเปิดปกติของมัน ไม่ต้องกับถึงว่าร้อนหนึ่งร้อยยี่สิบองศา สมมติว่าอ๋อหม้อน้ำฝาหม้อน้ำตัวเนี้ย ฝาหม้อน้ำตัวตัวใหม่เนี้ย ตัวปกติอ๋อตัวปกติพูดง่ายๆตัวปกติ อ่าความร้อนของน้ำหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันก็จะเปิดแล้วใช่ไหมครับมันจะเปิด มันเปิดแล้วก็ดูดน้ำในหม้อพักเข้ามาแทนที่ครับ แต่ถ้ามันแข็ง มันแข็ง ร้อยแปดสิบก็ไม่เปิดร้อยไอ้ไอ้แปดสิบก็ไม่เปิดเก้าสิบก็ไม่เปิดนู่นไปเปิดร้อยยี่นู่นก่อนก่อนที่มันจะเปิดร้อยยี่ ทีนี้ร้อยยี่เกความร้อนของเรามันก็ต้านไม่ได้ไม่อยู่ครับ ความร้อนก็ขึ้นยันขึ้นไปเลยครับ ครับนี่ก็ ฝาหม้อน้ำครับฝาหม้อน้ำเอา จบไปเรื่องหนึ่ง แล้วก็ ทีนี้ครับแล้วก็ ท่อน้ำครับท่อน้ำจากตัวเครื่อง ตัวเครื่องครับจากตัวเครื่องไปหา หม้อน้ำครับ ด้านเข้านะครับด้านเข้าไม่ใช่ว่าด้านออกครับด้านที่มันเข้า แบบแป๊บน้ำบางพื้นที่เขาเรียกแป๊บน้ำบางที่ก็ท่อน้ำก็แล้วแต่ คือว่าแต่ละรุ่น แต่ละรุ่นมันใช้ไม่เหมือนกัน แต่ละรุ่น บางรุ่นใช้แบบ แข็ง ครับแบบท่อแข็ง ครับท่ออ่า พลาสติกแข็งครับ บางรุ่นครับ ใช้แบบ ท่อนิ่มๆนั่นแหละตัวที่ว่าจะทำให้ความร้อนคือว่าท่อนิ่มๆนะครับท่อนิ่มๆอ่าท่อนิ่มๆมันจะมี สปริงนะครับสปริงดูอยู่ด้านในท่อครับ อยู่ด้านในของท่อ ทีนี้เราใช้ งาน ใช้งานจนจนจน จนหมดหมดสภาพสปริงหมดสภาพนะครับสปริงหมดสภาพ ท่อน้ำมันก็จะแฟบ มันก็จะแฟบนะครับ เอ่อ พอมันแฟบแล้วก็ มันจะ อ่าน้ำมันจะ ไหลหมุนเวียน ไม่ได้ตามระบบ การทำงานของมัน ด้านเข้าเข้านิดหนึ่ง น้ำเวียนช้าครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับเพราะว่า ผมเคยเจอครับนี่ก็เคยเจอกับตัวเองเช่นกัน เคยเจอตัวเองเช่นกัน เอ่อ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งครับ ความร้อน ความร้อน เอ่อผมก็เหมือนเดิมเอาเช็ค เอ่อตัวนี้ขึ้นกับแคทนะครับแคทตัว สามร้อยยี่ครับแคทตัวสามร้อยยี่ตัวเก่าตัวเก่าตัวนั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ อ่า ก่อน ตัวเก่าพูดง่ายๆว่าตัวเก่า มันจะมีสปริงด้านในครับมันจะมีสปริงด้านใน ผมทำงาน ทำงาน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนให้ช่าง ถอดนู่นถอดนี่ครับแต่ส่วนมากผมจะทำเอง ส่วนมากผมจะทำเองนอกจากว่าสิ่งในที่ว่าเราไม่มีเครื่องมือ เราก็จะให้ช่างมาถอดให้ครับ ให้ช่างถอดให้มันก็ไม่หาย ทำนู่นทำนี่มันก็ไม่หายหม้อน้ำก็เป่าแล้ว รังผึ้งก็เป่าแล้ว ผ่านอน้ำก็ผ่าแล้ว ทีนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่สังเกต จะจะไม่รู้จะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ ไม่อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวอ๋อจะไม่รู้เพราะว่าตัวนี้มันจะเกิดอาการตอนที่ เราเร่งเครื่องครับ พอเราเร่งเครื่องปุ๊บ ไอ้ท่อตอนนั้นแหละท่อตอนนั้นนะมันจะแบน มันจะแฟบ มันจะแฟบ น้ำจะหมุนเวียนไม่ทันแต่พอเราเบาเครื่องเราสโลว์เครื่องครับ เราสโลว์เครื่อง ไอ้ท่อตัวนั้นมันก็จะฝืนไอ้ฝืนกลับเหมือนเดิมครับมันจะ กลับคงที่ที่เดิมครับมันจะไม่แฟบแต่พอเราเร่งเครื่องปุ๊บ มันจะแฟบทันทีมันจะดูดน้ำไม่ทัน มันจะแฟบทันที แล้วทำไมถึงรู้ว่าแฟบ อ่าวันนั้นวันนั้นครับผม อ่าเร่งเครื่องรถ ผมจะเปิดขึ้นไปเปิดดูฝากระโปรง แต่วันนั้น ผมลืมสโลว์รถนะครับผมลืมสโลว์รถ อ่าลืมสโลว์รถ ผมก็เร่งรถอยู่แบบนั้นแหละลงแบบ เครื่องเร่งแบบนั้นแหละ ทีนี้ผมก็เปิดฝาเครื่องดู เอ๊ะผมก็สังเกตอ่า สังเกตไอ้ แป๊บน้ำตัวนี้ครับแป๊บน้ำตัวนี้ทำไมมันแบน ครับทำไมมันแบน ผมก็สงสัยน่าจะเป็นตัวนี้มากเสียแล้วนะ น่าจะเป็นตัวนี้ซะแล้ว ทีนี้ผมก็ทำการ อีกวันหนึ่งผมก็ทำการหยุดเครื่องก่อนหยุดเครื่องอีกวันหนึ่ง อีกวันหนึ่งผมจะถอดถอดดูครับถอดดู สรุปแล้ว ช่างไม่ได้ใส่สปริงให้ครับช่างลืมใส่สปริงให้ ช่างเอาไอ้ท่ออ่อนไม่ไม่ใส่สปริงให้ เสร็จแล้วผมก็ไปตามดูไปตามที่ช่างครับบอกว่าช่างวันนั้นช่างไม่ใส่สปริงให้ผมตัวนี้ใช่ไหมครับช่างบอกใช่ใช่ใช่ผมลืมผมว่านั่นแหละครับผมจึงรู้ว่าตัวนั้นก็มีส่วน แล้วก็ พอพอผมเอาสปริงตัวนั้นใส่กลับที่เดิมนะครับ รถก็ทำงานได้ปกติครับ รถก็ทำงานได้ปกติ ก็มีสองสามอย่างครับที่ว่า เกี่ยวกับความร้อนนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ แบ่ง ประสบการณ์ ผมไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมสอนนะครับไม่ใช่สอนไม่ใช่แนะนำ คือว่าเราแบ่งประสบการณ์ให้กับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่ ทำงานอาชีพเดียวกันนะครับหรือ เอฟ ซี บางคนที่ว่าติดต่อ ติดตามนะครับ แบ่งปันกันนะครับหรือว่าใครมีประสบการณ์อะไรก็ มา คอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับ ก็ สุดท้ายก็อย่าลืม ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ กับผมสิทธิ์ ฮิตาชิด้วยนะครับ ให้ได้ให้ให้ได้มีกำลังใจ ทำคลิปออกคลิป มีเรื่องที่พูดคุย กันก็จะได้ทำมีกำลังใจ ทำคลิป ต่อต่อไปนะครับ ก็สุดท้ายก็ ขอให้สมาชิกทุกคน จงมีแต่ความสุข ความสบายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมสิทธิ์ ฮิตาชิ ก็ สวัสดีครับ